สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้ปลื้มปริ่ม และได้เห็นลิซ่า แบล็คพิงค์ในงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ BVLGARI แบรนด์เครื่องประดับสุด high-end ระดับโลก ซึ่งแน่นอนว่าลิซ่า แบล็คพิงค์เนี่ยเธอก็ได้เป็น Global Brand Ambassador ด้วยนะคะ และงานในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้ วันนี้แอดมินขอหยิบยกบทความของสื่อจากต่างประเทศนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งก็มีโมเมนต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว โดยสื่อเขากล่าวว่าเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาลิซ่า แบล็คพิงค์ แอน แฮทเวย์ และปริยันกา ได้ร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ BVLGARI ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และแน่นอนว่าทั้ง 3 สาวเป็น Global Brand Ambassador ของเครื่องประดับสุดหรู หลังจากมีการยืนยันการกลับมาของ BLACKPINK พร้อมกับการขึ้นปกประวัติศาสตร์ของนิตยสาร Rolling Stone ซึ่งเป็นนิตยสารดนตรีระดับโลก ลิซ่า แบล็คพิงค์เธอยังปรากฏตัวที่สถานทูตอังกฤษในประเทศเกาหลีใต้ ในโอกาสครบรอบวันเกิด 70 ปีของควีนอลิซาเบธที่ 2 ด้วย นอกจากนี้นะคะ สื่อเขาก็ยังเขียนต่อไปด้วยว่าลิซ่า แบล็คพิงค์เธอยังได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ BVLGARI ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย ในงานนี้ลิซ่าแรปเปอร์นางแบบนักร้องและนักเต้นสาวชาวไทย วัย 25 ปี สวมชุด pink ลองโดดเด่น เธออวดหุ่นที่สวยงามในชุด pink ลองสีเหลือง ประดุจชุดนางเงือกที่โอบรับส่วนโค้งของร่างกายของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ แฟนๆ ทั่วโลกของลิซ่าได้แชร์ภาพของเธอลงบนโซเชียลมีเดียทั้ง Twitter Instagram แพลตฟอร์มวิดีโอ ตั้งแต่ตอนที่ออกจากโรงแรมที่พักจนมาถึงสถานที่จัดงานกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าตลอดสองข้างทาง เราจะได้ยินเสียงร้องเรียกของแฟนๆ เธอดังขึ้น เรียกชื่อของลิซ่า แบล็คพิงค์ดังกึกก้องตลอดเวลา แฟนๆ ของลิซ่า แบล็คพิงค์ก็ได้ทวีตจนแฮชแท็กของลิซ่ามีมากกว่า 1 ล้านโพสต์อย่างรวดเร็วในช่วงบ่าย นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆสื่อเขาก็ยังเขียนต่อด้วยว่าเหตุการณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในช่วงบ่าย ก็คือการพบกันระหว่างแอน แฮทเวย์แล้วก็ลิซ่า แบล็คพิงค์ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยแอนเธอได้สวมชุดสีเหลือง ซึ่งเป็นสีเดียวกับชุดที่ลิซ่าสวมใส่ด้วยนะคะ จนทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากมายต่างคลั่งไคล้พวกเขา จนทำให้ชื่อของแอน แฮทเวย์ติดเทรนด์ด้วยเช่นกัน และทั้งสองสาวเนี่ยก็ยังร่วมถ่ายภาพกับปริยันกาซึ่งเป็น Global Brand Ambassador อีกหนึ่งคน ช่วงเวลาที่ทุกคนต่างรอคอยในงานเลี้ยงเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อลิซ่า แบล็คพิงค์เธอต้องพูดต่อหน้าทุกคนลิซ่า แบล็คพิงค์เธอขี้อายมากๆ ในระหว่างการพูดคุณบาบินซึ่งเป็น CEO ของ BVLGARI มองลิซ่าและหัวเราะไปกับเธอด้วย และคุณบาบินเนี่ยเขาก็บอกลิซ่าด้วยนะคะเพื่อนๆว่าเธออย่าอายไปเลย เวลาเธอร้องเพลงเนี่ยเธอไม่เคยอายเลยนะ แล้วลิซ่าก็พูดต่อว่า เธอมีความสุขมากๆที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ ฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับพวกคุณทุกคนในงานนี้ และฉันเป็นคนที่ขี้อายมากๆ ลิซ่ากล่าวทิ้งท้าย ทำให้แขกที่มาร่วมงานทุกคนเนี่ยต่างชื่นชอบในความสดใสน่ารักของลิซ่าแบล็คพิงค์ แล้วสื่อเขาก็ยังเขียนต่อด้วยนะคะเพื่อนๆว่าความฮอตของลิซ่าในปารีสในครั้งนี้เหมือนกับครั้งก่อนที่เธอเคยมายังกรุงปารีสผู้คนยังคงรอคอยเธออยู่นอกสถานที่การจัดงาน เมื่อแฟนๆเห็นเธอเดินออกมา ต่างก็ตะโกนเรียกชื่อของลิซ่าแบล็คพิงค์ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ และพวกเขาก็ยังคงได้เห็นลิซ่าทักทายกลับมาด้วยความรักมากมายเช่นเดิมก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะสำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์ในงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ BVLGARI ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเวลาเราเห็นลิซ่าในงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสีหน้าแววตารอยยิ้มของลิซ่าเนี่ยดูมีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ และแน่นอนว่าลิซ่ายังทำให้แฟนคลับทั่วโลกต่างยิ้มไปกับเธอด้วย เวลาที่เราเห็นเธอยิ้มอย่างมีความสุขสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ